เริ่มเลยดีกว่า
ค่ะเริ่มเลย
ทีมแรกครับผมคุณอ้ำและคุณเจี๊ยบใครจะเข้าไปเป็นตัวประกันก่อนครับ
ใครก่อนดี
ให้ใครอ้ำ
อย่าเกี่ยงกันครับ
ผู้ชายไปก่อนนี่
เจี๊ยบเลยเจี๊ยบเลยอ่ะ
ให้พี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบก็ได้
คุณอ้ำเลือกครับผมจาก Harmony Deo Active นะครับหนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับ
นี่สองค่ะ
สบู่ฮาร์โมนีดีโอแอคทีฟสอง
เสียงไม่เหมือนกันเลยนะ
สักวันดีโอแอคทีฟ อ่า
โห ง่ายอ่ะ
เป็นไง
โค้ดลับที่หนึ่งคือ ร้อน
ร้อนไปทำท่าระทวยขนาดนั้น
มีท่าออกมา
ร้อนแล้วมีท่าด้วย
ร้อนครับ
มีท่าด้วย
ร้อนสื่อถึงอะไรได้บ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
พัดลมพระอาทิตย์หมอนเสื่อ
เร็วสวนแล้ว
อะไรอ่ะ
คุณอ้ำอยากจะนอนอย่างเดียวมีร้อนแล้วมีพัดลมมีเสื่อมีอะไรยังไม่ใช่
โค้ดลับที่สองคือ
ไหล
ร้อนแล้วก็ไหลอ่าสื่อได้ดีเลยร้อนกับไหลสื่อถึงอะไรบ้างพูดออกมาเยอะๆนะครับห้าวินาทีเริ่มครับ
เหงื่อไหล
เหงื่อถูกต้อง
คำตอบที่ถูกต้องก็คือเหงื่อเวลาเราร้อนหรือว่าเล่นกีฬามากๆเราเหนื่อยมันจะมีเหงื่อไหลออกมานะคะ
ครับ
แต่เหงื่อจะออกขนาดไหนก็มั่นใจไม่มีกลิ่นถ้าฮาร์โมนีดีโอแอคทีฟที่มีสูตรผสมสารระงับกลิ่นกายใช้เหอะ
ใช่แล้ว
เหงื่อออกแค่ไหนไม่สน
ที่บ้านผมยี่ห้ออื่นไม่ใช่ใช้แต่ฮาร์โมนี
ฮาร์โมนีดีโอแอคทีฟเท่านั้นนะคะอ่ะคำตอบที่ถูกต้องคือเหงื่อเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณอ้ำคุณเจี๊ยบมีสองคะแนน
ทีมคุณแหม่มและคุณเอบ้างครับ โยโย่ภาพบุรุษเข้าไปก่อนเลยทั้งสองทีมคุณแหม่มเลือกคำปริศนาครับจากสบู่ฮาร์โมนีดีโอแอคทีฟเหลือหนึ่ง สามและสี่
อุ้ยอังกะลุง
โอ้ยนี่ดิฉันไอทั้งวัน อ่ะ
ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากไม่ยาก
โทษนะครับ วันนี้พ่อมาไหมฮะ
เอาไม่ใช่คุณ
อ้าวไม่คุยกับผมซะแล้ว บอกด้วยนะผมคิดถึงครับผม ฟังดีครับโค้ดลับที่หนึ่งคือ
สิง
สิง
สิงสื่อถึงอะไรได้บ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
เสือผี เข้าไปสิงในตัวคน
พูดเยอะๆครับ
ประหลาดสัตว์ประหลาดเสือ
โอ้อันแรกที่น่าจะได้ยากเพราะสิง
เออ
เราก็ต้องสื่อไปอย่างนั้น
ใช่แล้ว
แต่จริงๆแล้วต้องฟังคนลับที่สอง
ฟังดีๆครับ โค้ดลับที่สองคือ
หาสิง หา
สิงยังจะมาหาอีกสิงหาห้าวินาทีเริ่มครับ
อ่า
วันแม่เดือน
วันแม่ถูกต้อง
สิงหา
ครับผม
วันแม่วันแม่ก็คือวันที่สิบสองสิงหาอย่างที่เราพูดกันต้นรายการอย่าลืมเตรียมดอกมะลิไปไหว้แม่ของเรานะคะอ้าวข้อนี้นะคะคุณแหม่มคุณเอกก็รับไปสองคะแนน
ครับผม โอ้โหคะแนนเท่ากันเลยสื่อสารได้ไวสูสีเลยนะครับแต่ว่าจะตัดสินที่สองคำปริศนาสุดท้ายเพราะว่าคะแนนเป็นสองเท่ากลับมาที่ทีมแรกครับคราวนี้
ตอนนี้สองเท่า ค่ะ
อ้ำก็ต้องเข้าไปเป็นตัวประกันครับ คุณเจี๊ยบเลือกครับเหลือสบู่
อ่าเลือกเลยค่ะ
Harmony Deo Active หนึ่งหรือสามครับ
หนึ่งกับสาม
หนึ่งครับ
ฮาร์โมนีดีโอแอคทีฟหนึ่งค่ะเตรงเตรง เฮ้อ
โทษนะครับ
ทำอะไรทำอะไร
น้องอ้ำทำอะไรครับ
เป็นไรฮะ โอ้ทำตาโต
อ๋อ
เอาละครับฟังให้ดีนะครับโค้ดลับที่หนึ่งคือ
เพลง
อ่าเพลงครับเพลงสื่อถึงอะไรได้บ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
เออเพลงอะไร
เต้น
พูดมา
พูดเยอะๆดิ้นลำ มัน
เออ
กระโดด
ที่บอกมาทั้งหมดเป็นอาการถูกแล้วแต่ไม่ใช่อาการที่ว่านี้
เออ มันมันมันอย่าง
ใช่ฮะ
มันเป็นอะไร
นั้นน่ะ
โทษนะครับ โค้ดลับที่สองคือ
อัน
อุ้ย
เออ
อะไรนะ
เพลงแล้วยังมีอันอีกนะ
อันด้วย
อัน
เพลงกับอันสื่อถึงอะไรบ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
อนันต์อันวาเพลงเต้นลำ
อะไร เร็ว
ดิ้นเยอะๆดิ้นเต้นกันโอ้โห
พูดมา
บ้า แหมมันไปใกล้แล้วแต่ยังไม่ใช่ขออีกนิดนึง
แบบ นิดเดียวเองอ่ะ
เอาละครับโค้ดลับที่สามฟังให้ดีโค้ดลับที่สามคือ
อา
อะไร
เดี๋ยวก่อน
เพลง
มีอะไรบ้างฮะ
ตกลงเรื่องเรื่องแม่นาคยังอินอยู่มั้ง
เออ มีเพลงมีอันมีอาห้าวินาทีเริ่มครับ
เพลงตกใจเพลงอันนานอันวา
พูดมา
นั่นแหละ
เพลงดิ้นเต้น
เร็ว
กระฉับกระเฉง
โอ้ยที่พูดเนี่ยใช่แล้วดูตา
ทำไมไม่ดูตาเรา
เออ
นี่ไง
เขาสิ
อะไรอะอ้ำเพลงอัน
นี่ดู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 น้องเขาทำนี่
เพลง อะไรเนี่ย
ตกใจ
เอาบอกให้เลยคำตอบที่ถูกต้องคือตะลึง
อ้าว
ตะลึงเนี่ยนะตอนนี้เป็นเพลงฮิตของอนันต์อันวาเขาเด็กๆรู้จักกันดี
อันนั้นอันวาพูดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกบอกอาการว่าตะลึงอะไรอย่างเงี้ย
ตะลึงข้อนี้นะคะ ก็ ไม่สำเร็จ
ศูนย์
อ้าวศูนย์คะแนนเลยไม่สำเร็จ
ศูนย์ยังไม่เท่าไหร่คุณอ้ำ เละ
สวย
ตอบไม่ได้นะครับ
ต้องโดนอะไรมั่งเนี่ย
ๆสวยๆเละซะแล้ว
อัดเลยครับ
แม่ตะลึงเนี่ยนะ
ตะลึงอ่ะ
ติดอยู่ตรงปากเนี้ย
เพลงตกใจ
มีอามา
เพลงตกใจ แหมดูที่เนี่ยนางเอกเขาสวยๆจับฉันเลอะเทอะหมดเลยนะคะ
โอ้แต่ว่าวันนี้สวยมากเลยนะครับน้องอ้ำ
อ่าน้องอ้ำสวยกว่าปกติข้อนี้นะคะศูนย์คะแนนของเดิมสองตอนนี้นะคะทีมคุณอ้ำคุณเจี๊ยบมีสองคะแนนค่ะ และแล้วก็เป็นข้อ
กลับมาที
เจี๊ยบคิดไม่
ตัดสิน
ใช่แล้วครับทีมคุณแหม่มและคุณเอนะครับตอบถูกโค้ดลับไหนก็ได้
ถึงอ่ะ อนันต์อันวาเจี๊ยบคิดลืมคิดถึงเพลง
อ่ะ
ชนะเข้ารอบไปเลย
ขอให้โชคดีนะคะ
ใครครับ
ใครเข้าไปอ่ะสาวแหม่มเข้าไปเข้าไปลุ้นหน่อยเข้าไปลุ้นเละหน่อย
ทำไมที่บ้านไม่มีแป้งใช้เหรอ
เหลืออยู่คำเดียวแล้วด้วย
เหลืออยู่คำเดียวนะคะสบู่ฮาร์โมนีดีโอแอคทีฟสามค่ะแกร่งแกร่ง
รู้หรือเปล่าตะลึงรู้
ข้อนี้จะยากไหมจะตอบได้ไหม
รู้
เดี๋ยวรู้กัน ยังไง
ต้องไม่คิดมาก
โทษนะครับน้องแหม่มครับแหมเป็นคนที่มีอารมณ์มันสุนทรีมากนะครับ
เออ
นั่นแน่นั่นแน่ โค้ดลับที่หนึ่งคือ
เต้น
เต้นครับ เต้นสื่อถึงอะไรได้บ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
นักเต้นแดนเซอร์นักร้องเอ่อลูกทุ่ง เอ่อ
ใกล้ความจริงไปแล้ว
เฉียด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 ครับเอ๊อีกนิดนึง
เฉียดแล้ว เฉียดไปแล้ว
นี่
เอาละครับฟังดีๆนะครับ
มัดเขาไม่แน่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้
จับเขาไว้เนี่ย
ลีลาสุดยอดเลย
ไว้เดี๋ยวเต้นคู่ด้วยเลย
ลักษณะไม่ใช่คำใบ้ลักษณะปวดฉี่เนี่ย
ยืนนิ่งๆไม่ได้
ฟังดีๆนะครับโค้ดลับที่สองคือ
ฮะ
มีเต้นแล้วก็มีฮะ
ฮะ
เออ
ฮะ
ฮะ
ฮะนี่ถือว่าเป็นคำใบ้ไปแล้วเพราะว่าหลุดออกมา
เออแต่ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อคำนี้หรือเปล่านะแต่ว่ามันหลุดออกมาแล้วหนึ่งพยางค์ห้าวินาทีเริ่มครับ
เอ่อเต้นลาตินเต้นระบำเต้นลูกทุ่ง คาเฟ่นักร้อง
มากเลยใกล้มากเลย
โค้ดลับสุดท้ายครับถ้าไม่ได้เนี่ยนะครับเสมอกันสองทีมแล้วก็คุณแหม่มเละด้วยนะ
ไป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 
ฟังดีๆนะครับ โค้ดลับที่สามคือ
เฟ่
มีเต้นมีฮะ มีเฟ่
เฟ่
ถ้าได้ตรงนี้ผ่านเข้ารอบไปเลยแต่ถ้าไม่ได้นะครับคุณแหม่มเละแล้วก็ต้องไปวัดดวงกันอีกหนึ่งทีห้าวินาที
เต้นยาย
ห้าวินาทีเริ่มครับ
ดาราเอ่อสาวน้อยคาเฟ่นักเต้นลูกทุ่งนักเต้นลูกทุ่ง
เอ้ย
แดนเซอร์
ไม่น่าเชื่อเลยข้อนี้ตอบไม่ได้ไม่น่าเชื่อ
ไอ้
ข้อนี้ง่าย
ไอ้นักเต้นลูกทุ่งนั่นแหละเขาเรียกว่า
ว่าอะไร
หางเครื่อง
โอ้โหเสียดายมากเลยข้อนี้ตอบไม่ได้คำตอบที่สุดคือหางเครื่อง
สามคนรับนะครับตอบไม่ได้เลยนะครับประตูมรณะอัดไปเลย
โอ้ยสื่อสุดฤทธิ์ แหมอยากจะเป็นหางเครื่อง
โอ้โห
เสียดายมากนะคะ
แหมตอนแรกอุตส่าห์ทีมนี้มีอุตส่าห์ตั้งสามหนนะครับ
ครับ
ก็ไม่นึกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแต่ที่ไหนได้มันนึกไม่ออกใช่ไหม
มัน
เราไม่โดนอะไรเลย
ไอตอนแรกที่ออกมาใบ้คำแรกนะฮะมันมีรู้สึกว่าต้องใช่เกี่ยวกับเต้นๆสักอย่างก็คิดเออมีหางเครื่องเอ่อแดนเซอร์
แล้วไม่พูดล่ะ
อะไรเงี้ย
เครื่องเนี่ย
แล้วพอเอาตอบจริงๆมันก็คำว่าหางเครื่องมันลืมไปเลยแล้วมันก็พอมาคำว่าฮะฮะ
แล้วไอ้ฮะเนี่ยคืออะไร
คำที่สองจะใบ้ว่าอะไรครับ
จริงๆนะ
จะใบ้ว่าอะไรดีคำที่สอง
ไม่รู้จะใบ้อะไรแล้วค่ะเพราะว่าเขาพูดคาเฟ่ไปแล้วพูดอะไรไปแล้ว ไม่รู้จะสื่อยังไงก็คือเต้นก็พยายามเต้นมันเป็นลูกทุ่งแต่แบบ คือคนมันแบบมันหลุดแต่พี่ฮะ
ถ้าพูดคำนี้รู้เลย
อะไร
หางเครื่อง
มันพูดไม่ได้
ง่ายไปนิดนึงง่ายไปนิดนึงอ่ะยังไงก็ตามเราคงจะต้องตัดสินกันที่
ใช่แล้วตุ้มระเบิดทางนู้นเลยครับ
อ่ะวาง
มันเป็นยังไง
ค่ะ
เอาละครับ
นะครับผมกติกาตรงนี้นะครับตุ้มระเบิดนะครับเรามีฝั่งเขียวแล้วก็ฝั่งส้มนะครับทีมที่มีสิทธิ์เลือกก่อนคือทีมแรกนะครับจากจักรยาน แอล เอ แล้วก็รองเท้าแอโรซอฟนั่นคือทีมของคุณอ้ำแล้วก็คุณเจี๊ยบนั่นเองนะครับในสองตุ้มระเบิดนี้นะครับจะมีจำนวนลูกระเบิดไม่เท่ากันทีมไหนดึงออกมามีลูกระเบิดมากกว่าผ่านเข้ารอบไปสะสมทองทันที
จะเอาตุ้มระเบิดเขียวหรือตุ้มระเบิดส้มค่ะ
เขียวหรือส้มครับ
อะไรดีคะ
ส้ม
ส้มส้ม
อ่าส้มมาฝั่งนี้เลยคุณแม่
คุณแม่
ก็ต้องมาสีเขียวครับ
มาทางนี้นะคะ
จำนวนลูกระเบิดมากกว่าผ่านเข้ารอบทันที
พวกเราช่วยกันนับหนึ่ง สอง สาม อันนี้
มีอยู่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวครับครึ่งเดียวมากกว่าผ่านเข้ารอบเลยหนึ่ง
มีครึ่งลูก หนึ่ง โอ้
ยืนยัน
อันหนึ่งมีครึ่งลูกอีกอัน
เฮ้ย มันมีอยู่เปล่าพี่
เลย
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
ผ่านด่านเข้ามาฝ่าฟันมาต้องมาสะสมทองกับรอบนี้นะครับคุ้มทองจารชนครับสนับสนุนโดยรองเท้าแพน เอส วัน สวยเตะตาเปื้อนยากจากแพนครับครับผม
ใช่ มาดูกันดีกว่าแผ่นป้ายทั้งหมดมีอะไรบ้างนะคะลอตเต้สุดยอดของเทคโนโลยีภาพและเสียง เรโซนา เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตรานกนางนวล สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่ เครื่องสำอางอีสมีความมั่นใจของสาวทันสมัยโทรศัพท์ หกสี่หนึ่ง หกสี่สามสาม ห้า เบียร์สิงห์เบียร์ไทย เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ อายิโนทาการะผงชูรสแท้ เอ็ม เอส จี ตราภูเขา วีคเอนทัวร์ เจ็ดหนึ่งสอง ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ เก้า ขนมทอดกรอบตราไก่ย่าง สลิมหนองโพแคลเซียมสูงไขมันต่ำ และข้าวเกรียบกุ้งตราซิมิลันกรอบเต็มรสสดจากทะเลค่ะ อ่าเลือกเลยค่ะขอให้โชคดีค่ะ
อ่าขอให้โชคดีสะสมทองไปเยอะๆนะครับแผ่นป้าย
ตั้งใจเลือกเลยครับ
อันไหนดีคะ
แรกที่ไหนครับ
ไก่ย่างไก่ย่างครับขนมทอดกรอบตาไก่ย่างค่ะ อ่าดูสิคะว่าจะเป็น
แพนหรือไม่
อ๋อเป็นเอเลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นถือว่าดีเหมือนกันถ้าหาเจออีกตัวหนึ่ง
อะไรนะ อ่า
อ่าอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง
ต้องหาอีกตัวหนึ่งให้เจอ
หาเอเลี่ยนอีกตัวแจ็คพอตไปเลยค่ะ
เออ
อ่าสิ่งครับ
เบียร์สิงห์เบียร์ไทยค่ะ
ขอให้เป็นเอเลี่ยนครับ
ขอให้เป็นเอเลี่ยนค่ะ
เอเลี่ยนไหม
ไม่เอเลี่ยนหน้าตาอย่างนี้
แพนพีเอสจูเนียร์ค่ะรองเท้านักเรียนหญิงเพราะฉะนั้นก็ต้องหยุด
ก็ต้องหยุดเลย
ต้องหยุดเลย
หนึ่ง
ต้อง
โอ้โห
บาท
หยุดเลยหนึ่งบาทนะคะ
สะสมไปเยอะมากเลยครับหนึ่งบาทอ้าวเรามาดูที่เหลือดีกว่าว่าเอเลี่ยนอีกตัวซ่อนอยู่ที่ไหนครับลอตเต้ครับเครื่องเสียง
ค่ะ มาดูนะคะ อ่ะ แพน พี เอส Junior ค่ะต่อไปเรโซนา
เรโซน่าไม่ทำให้คุณผิดหวัง
แพน พี เอส Junior ค่ะ
ข้าวเกรียบกุ้งซิมิลันครับ
แพน เอส วัน แผ่นกัดเปื้อนยากค่ะ
เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตรานกนางนวล
อ่า พี เอส Junior ค่ะรองเท้านักเรียนหญิงนะคะ
สลิมหนองโพครับ
สลิมน้องพอ แพน เอส วัน แผ่นกัดเปื้อนยากซะด้วย
สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่
แพน พี เอส Junior ค่ะ
เครื่องสำอางอิสมีครับ
อ่า อีสมีนะคะ
โอ้
วีเกนทัวร์ เอส วัน แผ่นกัดเปื้อนยากนะคะ ต่อไป
อายิโนทาการะครับ
เอส วัน แผ่นกัดเปื้อนยากและสุดท้ายเมเจอร์
และ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ
จบแอ